สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนาเมษก็เข้ามาฟังค่ะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ก็ใช้เดือนเกิดค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เป็นราศีเมษค่ะ คนที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดนก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณด้วยเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ถูกใจก็กดติดตามค่ะ เพื่อจะให้คุณไม่ต้องพลาดในการดูดวงในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังอดีตที่ผ่านมาชาวเมษเป็นยังไง ขอ5ใบค่ะชาวเมษ3ดาบ The Moon 1ถ้วย 2ถ้วย อดีตที่ผ่านมาชาวเมษ ตัวคุณ เคย มีมือที่3เป็นมือที่3หรือมีมือที่3เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดึงมือที่3เข้ามานะคะ มันมีหัวใจ ถูกแทงด้วยดาบ3ดาบ มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือก มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณอาจจะเป็นมือที่3ของเขา หรือเขาเป็นมือที่3ของคุณ ก็ไม่รู้แหละ แต่ ความที่มันไม่ชัดเจน มันมี The Moon มันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาไม่ให้สถานะคุณ คุณไม่ให้สถานะเขา หรือต่างฝ่ายต่างแอบคบกันอยู่ ก็ได้นะคะ คุณรู้ เขารู้ คุณรู้ เขารู้กันแค่2คน คุณก็รู้กันแค่2คน มันอยากได้ความยุติธรรม มันอยากได้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ บางคนบางคู่อาจจะเป็นผู้ให้ บางคนอาจจะเป็นผู้รับ ต่อกันนะคะ เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี เขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ แต่บางครั้ง การเติมเต็มชีวิตของกันและกัน มันมีคน ที่เขาเรียกว่าอะไร มันมีคน ที่ไม่ชัดเจน มีคนที่คลุมเครือ มีคนที่ไว้ใจไม่ได้ มีอะไรบางอย่างที่คุณ ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ทำให้คุณต้องได้เจ็บช้ำในความสัมพันธ์ในครั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันของชาวเมษนะคะ ตัวตนในปัจจุบันของคุณขอ5ใบให้ชาวเมษค่ะ ใครที่ไม่มีมือที่3นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายของคนรอบข้างก็ได้ มือที่3บางครั้งมันไม่ได้หมายถึง ผู้ชายผู้หญิงที่เข้ามา เป็นมือที่3อาจจะเป็นคนรอบข้างก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนฝูงก็ได้ มือที่3ที่คอยยุยงทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากันก็ได้ค่ะ ปัจจุบันคุณเห็นหนทาง คุณได้เดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนั้นอย่างเจ็บปวด คุณถูกแทงข้างหลัง คุณโดนแทงข้างหลังมา หรือ เขาเรียกว่าอะไรบางที ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีการเงิน มีสถานะการเงินที่ดี คนที่เข้าหาคุณมันอาจจะเป็นคนที่ต้องการ ผลประโยชน์จากคุณก็ได้นะคะ แต่ในวันนี้คุณได้ เห็นทาง เห็นแนวทาง เห็นแสงสว่าง ตาสว่างด้วยค่ะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ หรือไม่ตัวคุณ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีตัวคุณอาจจะ ต้องการอะไรบางอย่างที่คุณขาดหายไป ในความรู้สึก คุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่อยากโฟกัสเรื่องความรักละ ในตอนนี้คุณไปโฟกัสเรื่องการเงินดีกว่าไหม อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือคนที่เข้ามาหาคุณที่เขาหวังผลประโยชน์จากคุณ เขาต้องการเงินจากคุณก็ได้ค่ะ ชาวเมษ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานชอบหาความสุขใส่ตัวเอง อันไหนที่เป็นความทุกข์คุณก็จะสลัดความทุกข์ตรงนั้นไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตของคุณกันค่ะ ขอ5ใบนะคะ ให้ชาวเมษค่ะ The Hermit ราชินีดาบ ในเดือน ในครั้งนี้ค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยจะชัดเจนกับตัวคุณเองมากขึ้น ตัวคุณเองจะมั่นอกมั่นใจจะมีความคิดมีสติ มีปัญญาในการตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ ตัดสินใจ แล้วก็รู้เขาว่าคนที่เข้ามา คนที่ไม่จริงใจ คนที่คลุมเครือกับคุณน่ะ คุณจะหนักแน่นในความคิดของตัวเองด้วย ใครที่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์ต่อคุณ คุณก็จะสามารถ รู้ทันเขาแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของเขานะคะ คุณจะหาความสุข ได้ด้วยตัวเอง คุณยังกอดเก็บ อารมณ์ความรู้สึก ที่มีต่อเขาอยู่ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะเครียดคุณอาจจะคิดมากแต่คุณก็ได้เลือกแล้ว คุณเลือกแล้วว่าคุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากเขานะคะ หรือใครที่ คบกันหลายๆคนนะคะ คุณจะเลือกได้แล้วนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่แล้วคุณจะเจอ สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแล้วคุณจะตัดคนที่ไม่คลุมเครือไม่คนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนต่อคุณเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณ หรืออะไรก็ตามอะค่ะคุณจะรู้คุณจะเห็นคุณจะได้คำตอบนะคะบางคนก็ยังไม่เลือกไม่อยากเลือกอยากอยู่คนเดียวอยากจะใช้สติอยากจะระงับอารมณ์อยากจะอยู่กับตัวเองอยากจะค้นหาตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่าบางทีอะ การให้ใจกับคนอื่นไปมันทำให้คุณเสียเวลาค่ะ คุณไปโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานหน้าที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ความรัก เพราะว่าเหนื่อยกับเรื่องราววุ่นวายต่างๆ เจ็บช้ำกับใครคนนั้นมาหลายๆคนนะคะบางทีการอยู่เงียบๆการอยู่นิ่งๆการ เขาเรียก การ วิเคราะห์ตัวตนของคุณคุณจะ เห็นความต้องการของคุณมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคู่ของคุณกันดีกว่านะคะ คู่ของคุณน่ะเขาจะคิดยังไงกับคุณคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนั้นของคุณน่ะ เขาจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ขยาย3ใบค่ะให้ ชาวเมษนะคะ ตัวเขาอะค่ะ ต้องการเข้าหาคุณ แต่บางที เขาก็เงียบหายไปเลยไงคะ เขาก็เงียบหายไปเลยในความสัมพันธ์ เขาคงอาจจะอยากจะขอเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองอยู่ก็ได้นะคะเขายังเหมือนกับว่า ในความรักครั้งนี้เขาเงียบหายไป คุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแหละ เขาอาจจะเป็นคนที่ร้ายๆพูดจาร้ายๆใส่คุณก็ได้คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ บางทีอ่ะ เขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ มีอีโก้สูงไม่ฟังใครเขานิ่งๆเงียบๆหายไปไม่แสดงความรู้สึกอะไรต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปของคุณกันค่ะ ขอไพ่สรุป3ใบให้ชาวเมษนะคะ มันมีการกลับมาในความสัมพันธ์แต่คุณก็ยังคิดมากอยู่นะ มันกลับเข้ามา มันมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเป็นไปได้ไหม มันอาจจะเป็นคนเก่า ของคุณนะคะ ที่เคยเทเคยทิ้งคุณไป หรือคุณทิ้งเขาไป หรือคุณเงียบหาย หรือคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอ่ะ เขาได้กลับเข้ามา ถ้าหากว่าคุณเป็นมือที่สามของเขาอ่ะ คนคนนั้นเขาจะกลับเข้ามาพูดคุย กลับมาเจรจา กลับมาขอเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะรับเขาไหม มันมีความอึดอัดนะคะ คุณก็คิดมากเหมือนกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ คุณก็ต้องใช้สติใช้ปัญญา วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาว่าคุณมีความสุขความทุกข์มากแค่ไหน มันถูกต้องไหม มันดีไหมที่ เป็นมือที่3ของกันและกันนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ชาวเมษ โชคชะตาส่งคนคนหนึ่งมาให้เรา แต่เราไม่สามารถที่จะ อยู่กับเขาได้ เพราะว่า ความคิดหรือคุณธรรม จริยธรรมของคุณ หรือศีลไม่เสมอกันนะคะ มันก็ย่อมเกิดปัญหาอยู่แล้ว สิ่งไหนที่มันเป็นของคุณนะคะ มันก็ย่อมเป็นของคุณ ต่อให้คุณไม่ต้องการ มันก็ยังจะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็จะห่างหายไปค่ะ ขอให้คุณนะคะ ใช้สติใช้ปัญญา แล้วก็ พิจารณากับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยยุติธรรมนะคะ อย่าเข้าข้างตัวเอง แล้วก็อย่าด้อยค่าตัวเอง คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆวัน สิ่งไหนที่มันเป็นปัญหา ใช้สติปัญญาแก้ไขมันแล้วมันก็จะผ่านไปได้ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษโชคดี แล้วก็ผ่านเรื่องราวแย่ๆร้ายๆไปนะคะ คิดบวกเท่านั้นค่ะที่จะทำให้ใจเรามีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ